Wet board คืออะไร แล้วก็ dry board คืออะไรนะครับทำไมคนเล่นโป๊กเกอร์ต้องรู้ EP นี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ได้เข้าใจกัน พูดถึง wet board กับ dry board แล้วนะมาเริ่มที่ wet board กันเลยนะครับผมอย่าง wet board เนี่ย คือบอร์ดที่เราเรียกว่า มันมีการพัฒนาได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 6 7 8 เป็นหัวใจทั้งหมดอย่างเงี้ยนะ บอร์ดแบบนี้นะครับเราสามารถติดทั้ง flush ติดทั้ง straight ได้แล้วนะครับ ซึ่งคือถ้าเกิดว่าเรามีถือไพ่แบบ เราติดเซต เราติด 2 คู่อะไรแบบเนี้ยโอเคเราอาจจะ bet แรงๆได้เลยนะครับผมเพื่อดูว่าเอ๊ะเขามีอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราถือไพ่แบบคู่เดียวหรือไพ่เป็นคู่ A คู่ King นี่ก็ยังไม่ปลอดภัยกันนะครับ เพราะว่าบอร์ดแบบเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนผันได้สูงที่ turn นะ เช่นสมมุติว่า turn เนี่ยมันตก 5 มาก็เป็น one card straight แล้ว หรือว่า turn ตกหัวใจอีกใบหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็น one card flush แล้วนะครับ ซึ่งบอร์ดแบบนี้ทำให้มันเป็นบอร์ดที่เล่นยากนะ ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่า hand เราดีพอเนี่ยเราก็แค่check call เช็คไปดู turn ก่อนจะดีกว่านะครับผมเมื่อเริ่มเห็นภาพ wet board แล้วนะครับเราไปดูอีกบอร์ดหนึ่งก็คือ dry board นั่นเอง dry board นะครับยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นบอร์ด A72 Rainbow นะครับ Rainbow ก็คือไม่เหมือนกันสักดอกเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าไพ่แบบเนี้ย เฮ้ยถ้าเราติดคู่หนึ่งแล้วเนี่ยมันโอกาสที่จะโดนแซงมันยากนะ สมมติว่าเราติด A แล้วเนี่ยเฮ้ยโอกาสจะโดนแซงอะไรอ่ะในเมื่อมันไม่มีทั้ง draw flush straight ก็ยังไม่มีนะครับโอกาสจะติด draw straight เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะคือเรียกว่าถ้าเรามีถือ A แล้วเนี่ยโหมันจะโดนแซงจากอะไรมันโดนแซงยากมากเลยนะครับซึ่งบอร์ดแบบนี้เราก็เรียกว่า dry board นั่นเองอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งของ dry board ก็เช่น king 8 3 เป็นต้นนะ สังเกตไหมว่าบอร์ดแบบนี้มันจะไม่มี draw straight เห็นไหมครับ จะเป็นเอ๊ะ เป็น 90 ก็ไม่ได้ 10 queen ก็ยังไม่ได้นะครับคือถ้าเราติดอะไรบางอย่างเราติด top pair แล้วเรามี over pair แล้วบอร์ดแบบนี้ค่อนข้างจะโดนแซงยากนะครับ เพราะว่าที่ turn เนี่ยมันไม่ค่อยจะเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนสถานการณ์เท่าไหร่ คือ ถ้าเราแพ้ก็แพ้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ยโอกาสโดนแซงมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆ นั่นเองนะครับ มาทวนอีกทีนึงไหม wet board นะคือบอร์ดที่เราแบบตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสจะ complete ไปแล้วนะ complete flush ไปแล้ว complete straight ไปแล้วอย่างเงี้ยนะแล้วก็คือ turn มีโอกาสที่จะเปลี่ยนผันได้สูงนะครับ เราถือแค่คู่เดียว ถือ top pair ถือ overpair เนี่ยมันอาจจะไม่กู๊ดก็ได้บอร์ดแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะครับผม ส่วน dry board คือบอร์ดที่มันไม่ connect กันนะครับ มันไม่มีลุ้นอะไรเท่าไหร่เลย ถ้าเราติด top pair ไปแล้วไพ่เรานำอยู่แล้วโอกาสจะโดนแซงอ่ะมันก็ยากนั่นเองนะครับผมอ่ะน่าจะพอเริ่มเข้าใจพอเริ่มเห็นภาพกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมลองกลับไปทบทวนไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจทีมงานและให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าครับผม